ก็ขอสวัสดีกันอีกรอบนะครับ พบกับเรือสำเภาโชคลาภนะครับ พอเราวางประตูเสร็จนะครับเนี่ยประตู ทั้งสามบานนะครับ ในเฟรม เราจะมองไม่เห็นนะครับ นี่ ทีนี้ พอเวลา ทำตรงนั้นเสร็จนะครับเราก็จะมาทำการเช็ค นะ เช็คคร่าวๆนะครับเนี่ย เดี๋ยวพื้นเรือไม่เสมอนะเดี๋ยว ขออนุญาตปรับพื้นเรือก่อนนะครับเนี่ย คือปกติแล้วไม่ต้องถ่ายไงผม ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องกล้องนะครับเนี่ย นะก็ อุปกรณ์ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คือพอเวลาที่เขาวางแล้วเขาจะไม่ไปไหนนะครับ นะเนี่ย ครับ นะ ทีนี้เราก็จะมาวางดูนะ นี่นะครับ ว่าระดับน้ำเขาได้ไหมนะครับนะ สังเกต ลูกน้ำนะครับนะ เห็นไหมเอ่ย เขาจะกลิ้งไปทางเดียวกันนะครับ นั่นแสดงว่าเรือมีความสูนถ่วงที่ดีนะครับ นะ ในแต่ละจุดนะครับนะ ถ้าเกิดคิดว่ากลัวว่า ไม้ตรงนี้จะไม่เท่ากันนะครับก็ เด็กแว้นเด็กแว้นแถวบ้านยังมีเด็กแว้นอยู่ นะแต่ละจุดนะครับ จะมีระดับน้ำ เป็นระดับของเขา นะครับ ทีนี้ มาพูดถึงตัวตรงนี้นะครับว่าเขาจะมีความ ตรงขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวโดยที่เราไม่ต้องใช้ระดับน้ำนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้
ก็ให้มาดูกันตรงนี้นะครับ ก็คือให้มาดูกันที่ ข้างหน้าของแผงประตูตัวนี้นะครับ แล้วเราสายตาของเราเนี่ย จ้องไปที่ แผงประตูทางด้านหน้า แล้วเราก็ค่อยก้มต่ำลงนะครับ เป็นเทคนิคนะครับ ก้มต่ำลงทีละนิดนะ จนกว่า แผงประตูทั้งสองอันจะ ขนานกันนะครับ นั่นแสดงว่าเขาขนานกันนะครับ ก็คือหมายความว่าแผงประตูอันที่2นะครับ เขาจะค่อยๆหายไปนะครับ ในตรงนี้แผงประตูก็จะมีความที่ขนานกันแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกคนที่เข้ามาชม จนถึงจุดนี้นะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจที่จะเรียนเรือสำเภานะครับ หรืออยากจะได้เรือสำเภา ไว้โชว์หรือเสริมดวงหนุนฮวงจุ้ยก็สามารถโทรมาได้ที่ 0633686833 นะครับ หรือจะเป็น line id ที่ rattder นะครับ rattder นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ